ครับสวัสดีครับ ชื่อกระตังนะครับ เป็นพ่อค้าขายรถมือสองนะครับผม ก็เราเจอปัญหาทุกคันเลยที่มาปัญหาแรกๆก็เลยคือมีรอยขีดข่วน รอยไฟหน้าเนี่ยเหลืองมาเชียร์ ขายอย่างนี้ไปก็คงไม่มีใครเอาใช่ไหมครับ ก็ได้เป็นผลิตภัณฑ์แคร์นะครับ เป็นตัวช่วยของผมอย่างดีเลย เพราะว่าเขาทำได้หลายอย่างมาก เช่น นี่ไฟเหลืองแก้ได้ รอยขีดข่วนก็แก้ได้ ไม่ต้องไปทิ้งอู่เป็นอาทิตย์นะครับผม แล้วก็ต้นทุนนี่ถูกมากๆ มากๆ มากๆ ถูก ถูกมากๆดีกว่าทอยทำสีนี่ห้าหกพัน เรามาลองดูกัน มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เริ่มจาก ไฟหน้านะครับ ที่เหลืองหมองอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่ได้ขนาดไหน เดี๋ยวไปพิสูจน์กัน เริ่มเลยนะครับ นี่นะครับ ธรรมดาเลย ทาเช็ดยังไงก็ไม่ออก เหลืองเหมือนเดิม ดูนะ เรามาลองกัน นี่เลย เอาแค่นี้พอนะครับ โอ้โห ถือว่าเห็นความแตกต่างมากเลยนะ ขวดน้ำยาไม่กี่ร้อยได้ขนาดนี้ถือว่า เยี่ยมครับ ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้นะครับ ติดต่อได้เลย